คลิปนี้จะมาบอกวิธีการหั่นผักที่เหมาะกับอาหารแต่ละประเภทค่ะ เริ่มจากกระเทียมเบสิกเลยก็คือการหั่นแว่น เหมาะกับการเอาไปทำน้ำปลาพริก หรือว่าทอดตกแต่งโรยหน้าอาหารก็ได้ แบบที่สองคือการสับหยาบ เหมาะกับการนำไปทำเป็นเมนูผัดต่างๆ หรือทำเป็นกระเทียมเจียวก็ได้ค่ะ ส่วนหอมใหญ่ถ้าหั่นแบบนี้เรียกว่าการซอยเส้น เหมาะกับการนำไปผัดหรือกินเป็นสลัดนั่นเอง ต่อมาเป็นหอมใหญ่แบบสับละเอียด วิธีการใช้มีดคล้ายกับที่เราทำกระเทียมสับหยาบเลยค่ะ เหมาะกับการนำไปผัด นำไปหมักทำเป็นเมนูไส้ต่างๆ ทำเป็นไข่ยัดไส้ก็อร่อยมาก หอมใหญ่หั่นเต๋าแบบนี้เหมาะกับการนำไปทำเป็นเมนูผัดนั่นเองค่ะ หอมใหญ่หั่นแว่น หั่นไปเลยทั้งลูกแล้วก็กดแบ่งเป็นแว่นๆออกมาแบบนี้ สุดท้าย แครอทหัวๆแบบนี้ ถ้าเอามาซอยเส้น เหมาะกับการนำไปทำเป็นไส้ในก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก็ได้ แครอทแบบหั่นเต๋าเล็ก เหมาะกับการนำไปทำเมนูผัดและเมนูอาหารฝรั่งต่างๆ สุดท้ายการหั่นแบบสามเหลี่ยม เหมาะกับการนำไปใส่ในน้ำซุป ข้าวแกงกะหรี่ก็ทำได้